ก่อนที่จะไปดูรายการคุยแซ่บ Show
อย่าลืมกด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่คุยแซ่บ Show ต้อนรับน้องพลอยด้วยค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะน้องพลอย
ค่
Miss
สวย
ะ
Universe Pathumthani สองพันยี่สิบห้า
มาก
คนเก่งคนสวยของเรา
ๆ มาคุยกับน้องพลอยก่อน
ยินดีก่อนเลย
ต้องบอกว่ายินดี
ขอบคุณมาก
ลูก
ด้วยใช่ไหมเพราะตอนนี้กิจกรรมแน่นมาก
เลยค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วล่าสุดมีแคมเปญของ
แน่นสุดๆ
เอ็ม ยู
ใช่ค่ะ
ชนะมาด้วยแคมเปญอะไรลูก
ใช่แล้วค่ะ เป็นแคมเปญได้ไปเกาหลีนะคะ
โอ้
เอ
เย
อ
้
และอีกหนึ่งอันได้สองแคมเปญนะ
ใช่ค่ะ ได้ทานข้าวกับบอสค่ะ
เออ
อ่า
เอาอันแรกก่อนนะคะ
ค่ะ
กับทริปที่จะได้ไปเกาหลีเนี่ยแคมเปญแรกเขาบอกว่าเป็นหนึ่งในแปดคน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ
แคมเปญนี้มันคืออะไรทำไมหนูถึงได้รับรางวัลนี้เออ
ค่ะ
อ่าจะเป็นแคมเปญการขายของนะคะ
ค่ะ
ผ่าน TikTok Live นะคะแล้วก็ทำยอดถึงค่ะ
อ่า
ก็เลยได้มีโอกาสไปเกาหลีกับทางบอสค่ะ
อ่า
ไปวันไหนคะลูก
ไปวันจันทร์นี้เลยค่ะ
ฮะ
โอ้ไปกี่วัน
ไปกี่วัน
ไปสี่วันค่ะ
กิจกรรมแน่นเอียดไหม
สุดๆค่ะ
ต้องเตรียมความพร้อม
ถูกต้องค่ะเตรียมความพร้อมสุด
ต้องเตรียมความพร้อมมากๆนะคะอ่ะและอีกแคมเปญหนึ่งที่ได้รางวัลคือ
ๆ เป็นการไปทานข้าวค่ะบนเรือกับทางบอสค่ะ
ค่ะ
แต่แคมเปญนั้นการชนะการการที่ได้รางวัลแคมเปญนี้มาหมายถึงชนะในเรื่องของการที่ให้คนทางบ้านมาโหวตให้เราถูกไหม
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ก็ต้องขอบคุณทุกๆ คนที่แบบมาช่วยโหวตพลอยนะคะ ทั้งกดไลค์ กดคอมเมนต์ กดแชร์ให้ใน ไอ จี และ Facebook ตอนนี้พลอยได้ทานข้าวกับทางบอสแล้วนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
โอ้ย เห็นมาตั้งแต่เดินวันที่ประกวดจนมาถึงวันนี้ภูมิใจกับน้องจริงๆนะแล้วน้องก็พัฒนาตัวเองตลอดเลยพี่หนิง
เนอะ ใช่ไหม ใช่ จริงแต่ละวันแต่ละวันเรารู้สึกว่าสวยขึ้นมั่นใจขึ้นและเห็นบอกว่าล่าสุดเนี่ยน้องพลอยเตรียมที่จะไปเรียนในเรื่องของการพัฒนาบุคลิกภาพด้วย
ใช่ เมื่อวานนี้
ต้อง
ใช่ไหม
ไปมาแล้ว
เมื่อวัน
กับครูปาโลมาปะคะ
ใช่แล้วค่ะ สดๆ ใหม่ๆค่ะไปกับไปเรียนกับครูปลามานะคะ
ค่ะเป็นไงมั่ง
ก็ได้เรียนรู้เรื่องการเดินแบบมี inner มากขึ้นนะคะ
อ่า
เราจะได้เดินอย่างดีอย่างสวยงามบนเวที Miss Universe ค่ะ
ค่ะ
ใช่
การเดินเนี่ยสำคัญนะเมื่อกี้เห็นไปฝึกหนูเหมือนการทิ้งสะโพกอะเดินให้ทุกที่คือรันเวย์ใช่ไหมลูก
สำคัญ
ถูกต้องค่ะ
ยากไหม
ไม่ยากค่ะ แค่เราต้องฝึกตลอดเวลาอ่ะการนั่งอย่างนี้ดื่มน้ำครูปาก็บอกว่าให้มีจริตจักร้านิดนึง
อ่า
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เอาอย่างเวลานั่งต้องนั่งไงคุณปาว่าไงมั่ง
อ่ะต้องนั่งเบี่ยงนิดนึงนะคะ
ไหนนะเบี่ยงยังไงนะพี่ผู้มาลองดูกับน้องสิ
อุ้ยหนูอะ
เบี่ยงเบี่ยงกันนิด
ยังไงนะ
เป็นคนนั่งไม่ระวัง
นึง
อย่างขาอ่าแล้วก็บิดบิดสะโพกนิดนึง
ใช่ค่ะ บิดสะโพกนิดนึง แต่ว่านั่งอย่างนี้
อ่า
แล้วก็ตบมือให้ตบมือไปด้านข้างอย่างนี้ค่ะ
อ
เป็นผู้ดืี
อ่
ม
ใช
า
อยาก่ทำให้ได้ตลอดเวลาแต่ทำนานไม่ได้เข่ามีปัญหา
อ่ะก็เอาอยู่อ่ะตอนเนี้ยแฟนดอมของพลอยเองอะเยอะมากๆแล้วไม่ว่าพลอยจะทำกิจกรรมอะไรนะทุกคนก็จะกดไลค์กดแชร์คอย support
ค่ะ ใช่คอย support
อ้อนแฟนดอมหน่อย
ได้เลยค่ะ
อ้อนหน่อยเพราะเราต้องสร้างให้ด้อมเราใหญ่ขึ้น
ได้เลยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนมาช่วยเชียร์พลอยนะคะ ไปคว้ามงใหญ่ที่ Miss Universe Thailand นะคะ ฝากด้อมบิซูบิซูกันนะคะ สามารถเข้าไปในลิงก์หน้าโปรไฟล์พลอยได้ทาง ไอ จี แล้วก็ทาง TikTok นะคะ ก็จะชื่อว่า อมองดีนพลอยค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
อ่าตบมือนี่น้องเพิ่งบอกตบมือข้างๆเออ
โอ้ตบด้านข้าง
ด้านข้างนะคะใช่ค่ะ
จริตให้มันอยู่ข้างๆใช่ไหม
อืม
อ่ะก็เดินทางปลอดภัยวันจันทร์ไปเกาหลีเนอะแล้วกลับมาก็มาดูว่าจะมีกิจกรรมอะไรกันต่อ
ใช่ค่ะ
นะคะ
ขอบคุณน้องพลอยม
ขอบคุณพลอยนะคะ
ขอบคุณมากเลย
ขอ
าก
ค่ะขอบคุณ
บคุณค่
ๆพวก
ค่ะ
ะ
เราเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ
ขอบคุณมาก
ค่ะ
ขอให้น้องสวยขึ้นมั่นใจขึ้นแล้วก็คว้ามงอีกมงกลับ
เลยค่ะ
ค่ะ
มานะจ๊ะ
ได้เลยค่ะ
ดูรายการคุยแซ่บ show จบแล้ว
จบแล้วอย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็กดกด subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะคะ แจ้งเตือน กิ้งกิ้งกองกิ้งกอง ติ้งตองมาดูแล้ว มาดูแล้ว
ก็ก็สับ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 กิ๊กกองกิ๊กกองสับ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 
ไม่ สับแล้วสับอีกมันจะไม่สับแล้วนะ
สับสับสับกิ๊กกองกิ๊กกองกิ๊กกอง
สับแล้วสับอีกมันจะออกแล้วนะ